สวัสดีครับวันนี้ชาวนาวันหยุดนะครับก็มาอยู่ที่อำเภอลาดหลุมแก้ว จังหวัดปทุมธานีนะครับเรามาติดตามแปลงนาเปียกสลับแห้งแกล้งข้าวนะครับอันนี้เป็นแปลงนาของคุณลุงทวีนะครับหรือว่าลุงวีนะครับแล้วก็พี่ต่อลูกชาย ก็ได้มาเรียนรู้เทคนิคนี้ร่วมกันนะครับ ก็เดิมทีเนี่ยก็เป็นลักษณะของ การสังเกตของลุงวีอยู่แล้วนะครับว่าข้าวเนี่ยที่มัน น้ำเปียกๆแห้งเนี่ย มันมีการแตกกอได้ดีนะครับแล้วก็ผมเองก็มาต่อยอดในเรื่องของการใช้ท่อนี้เพื่อมาดูระดับน้ำใต้ผิวดินนะครับ ซึ่งก็จะทำให้การจัดการแปลงนาเปียกสลับแห้งแกล้งข้าวเนี่ยเป็นไปอย่าง มีระบบมากยิ่งขึ้นนะครับก็คือเราเปียก แห้งแกล้งข้าวเนี่ยในระยะข้าวแตกกอ2ครั้งนะครับ ในอายุข้าวประมาณสัก3สัปดาห์นะครับ สัปดาห์ที่3หลังปักดำแล้วก็ประมาณสัปดาห์ที่5หลังปักดำนะครับ ก็จะช่วยในเรื่องของการกระตุ้นการแตกกอแล้วก็เพิ่มในเรื่องของความแข็งแรงของต้นข้าวนะครับ ก็ท่านที่สนใจนะครับ ลองแวะมาพูดคุยกับทางลุงวีได้นะครับเพราะเทคนิคนี้อันนี้ ไม่ห่วงอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเป็นประโยชน์กับเพื่อนร่วมวงการนะครับก็คือชาวนาด้วยกัน ก็อยากจะฝากไว้นะครับสำหรับเทคนิคเปียกสลับแห้งแกล้งข้าวครับ